มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปน่าจะตายด้วยเงินหมดอดตายครับ <laughs>
<laughs>
ผมก็รู้สึกว่านี่เป็นช่วงที่ผมล้างมือมากที่สุดในชีวิตฮะ
อืม
วันหนึ่งผมล้างประมาณ6รอบเดี๋ยวนี้หน้าคอนโดเองก็ตามออฟฟิศเองก็ตามแต่เวลาจะเข้าเลยมันก็จะมีไอ้กดแอลกอฮอล์ตลอด
อาครับ
เราก็กดมันตลอดกดจนมือแห้งถูจนมือแห้งแล้วเราก็รู้สึกว่าแห้งมาไปล้างน้ำอีกรอบดีกว่า
อา
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมล้างมือบ่อยมาก
ครับ
ซึ่งอันนี้คือถูกต้อง
ครับเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าผมจะเอาโล่มามอบให้นะครับเป็นบุคลากรตัวอย่าง
<laughs> ไม่ ก็คือสภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างนี้แต่บางครั้งอ่ะผมไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะผมไม่มีอ่ะพูดจริงๆผมก็เหมือนคุณหมอ
ครับ ครับ
เราก็ให้บุคลากรทางการแพทย์เขาได้ดีกว่าเราก็ไม่พยายามซื้อเพราะเราคิดว่าเราดูแลร่างกายเราแข็งแรงเราไม่เป็นไร
ครับ ดีมากเลย
แต่เวลาเข้ามาในลิฟต์แล้วทุกคนใส่หมดแล้วเราไม่ใส่คนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
อืมรู้สึกยังไง
ผมรู้สึก แปลกๆคุณหมอ
ครับ
รู้สึกหนึ่งคือแบบเราไม่พยายามป้องกันให้คนอื่นเขาเปล่าวะ
อืม
หรือเราแม่งเป็นแกะดำหรือเปล่าก็อยากจะบอกว่ากูหาไม่ได้อ่ะแต่คือกูไม่มีแต่คือสมมติเข้าไปในลิฟต์เขาจะให้ไม่เกิน9คนในนั้นมีการตีเส้นกรอบเลยให้ยืน
ครับ อืม
ห้ามเกิน9คนจะได้ไม่ชิดกันเกินไปจะไม่มีเบียดกันอีกแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันเหลือที่พอดีเขายืนปุ๊บข้างหน้าสุดแล้ว8คนที่เหลือใส่หน้ากากหมดเลย
อาดีมากเลย อา รู้สึกยังไง
รู้สึกอึดอัดมากรู้สึกอึดอัดมาก
<laughs>
<laughs> ไม่กล้าแม้แต่จะกระแอมอ่ะ
แต่แปลว่าเราไม่ไอถูกไหม
ผมไม่ได้ไอแต่บางทีมันมีบ้างถ้าเราแพ้ฝุ่นแต่เราไม่ได้ป่วยเพราะว่าอย่างออฟฟิศผมเขาจะมี thermoscan ตลอดไม่เกิน
อา ครับ อืม อืม
37.5 เข้าได้
ครับ
เกินไล่กลับบ้านซึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีเป็นมาตรการที่ดีเป็นมาตรการที่ดีถูกไหมครับซึ่งจริงๆเกิน
อืมเป็นนโยบายที่ดีใช่ช่วยๆกันใช่ครับ
37.5 ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นโควิดเขาจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา
ใช่ ใช่เป็นไปได้ครับ
แต่คุณกลับบ้านไปเถอะเพื่อการป้องกันความเสี่ยงครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์พี่ต๊ะกันนะครับพี่ต๊ะเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูแข็งแรงออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
อาครับ
แต่ก็เริ่มอ้วนบ้างแล้วอ่ะครับ
<laughs>
แต่ผมเหมือนคุณหมอคือถ้าต้องลงรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
ซึ่งบางช่วงต้องนั่งบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่มีละงานโดน cancel เยอะนะครับผมก็จะใส่ตลอด
ครับ ครับ
อาจเอาอันเก่าที่เคยใส่แล้วเนี่ย
ด้วยปัจจัยเหล่านี้นะพี่ต๊ะดูเป็นคนออกกำลังกาย
ครับ
นะครับดูค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันตัวเองจากโควิด
ครับ
เคสอย่างเงี้ยครับต่อให้ติดจริงๆอ่ะ80%
หาย
ร่างกายก็จัดการตัวเองได้เพราะฉะนั้น key มันอยู่ตรงที่พี่ต๊ะทำนี่แหละถ้าทำแบบพี่ต๊ะนะ
ครับ
ต่อให้เราซวยแบบโอ้โหต้องซวยจริงๆอ่ะ
อืม
มันเราอยู่ในกลุ่ม 80% ที่หายเองได้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราเป็นไข้หวัดธรรมดาจริงๆ
ครับ ครับ
ถ้าผมเป็นพี่ต๊ะนะผมก็จะรู้สึกว่าโอเคแหละ ผมทำตัวดีระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ต่อให้ฟ้าไม่เป็นใจกับผม
ครับ
ผมก็สามารถ ฟื้นชีวิตกลับมาใหม่ได้แน่นอนเพราะผมอยู่ในกลุ่ม 80%
ครับฮะ คือคุณหมอกำลังพูดเหมือนว่าคือตอนนี้นะถ้าคนที่ไม่ได้มีไปในพื้นที่เสี่ยงมา
ฮะ
แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะต้องไปทำงานสัมผัสกับคนที่เสี่ยง
ครับ
หรือว่าคนที่ติดอยู่แล้ว
ใช่
โอกาสติดมันยากมากเลยคือต้องซวยจริงๆถ้าฟังคุยกับคุณหมออยู่
ก็จริงๆก็ซวยจริงๆนะถ้าจะติดอย่างนั้นเพราะว่าในเมืองไทยอ่ะเคสมันไม่ได้เยอะแบบแพร่กระจายมาก
เชื้อเนี่ยมีคุณหมอท่านบอกว่ามันจะตกเชื้อมันจะหนักมันจะตกมันจะชอบติดอยู่ตามวัตถุแวดล้อมโต๊ะเงินที่จะจับกัน
ฮะ
อะไรประมาณแบบนี้เชื้อติดแบงค์ทำไง
ตัวแบงค์เนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลกก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าตามทฤษฎีมีโอกาสที่จะถ่ายทอดเชื้อกันผ่านน้ำมูกน้ำลายที่ไปติดบนแบงค์
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งมาจับได้
อืม
แต่นั่นมันคือโอกาสตามสถิติรายงานแล้วกันนะมันน้อยมากน้อยจนเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่รูปแบบหลักเลย
ที่แพร่เชื้อกัน
ใช่ครับคือความซวยจริงๆมันต้องแบบ ผมเอาแบงค์มาจามใส่อะ
จามใส่
แล้วผมยื่นให้อีกคนนึงแล้วก็จับคือมันเชื้อมันต้องเยอะมากถึงขนาดแบบมันจะติดแล้วอีกคนนึงต้องจับเสร็จแล้วก็
เออ จะ อ๋อ ครับ แบบว่าเอาตังมาจะจ่ายแล้วจามใส่แบงค์ปั๊บแล้วก็ให้แคชเชียร์จับไปไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วก็เชียร์ถูหน้า
ใช่ครับ ใช่
อะไรจะเป็นอย่างนั้น
ครับครีมอย่างนี้ครับอะไรที่เราต้องระวังมากสุด
ครับ อืม
มื
ครับ
อเรานี่แหละคือเราควบคุมอย่างอื่นไม่ได้แต่เราควบคุมมือเราได้
ครับ อืม
คิดได้แล้วล้างมือเลยไม่ว่ามันจะติดอยู่ที่อะไรก็ตามนะถ้าเราล้างมือจบ
อืมครับ ครับ
ครับ
ก็ล้างแม่งทั้งวันอ่ะนะ
<laughs>
<laughs> เอาตัว ว่างเมื่อไหร่เดินออกจากห้องนี้เดี๋ยวออกไปก็ล้าง
ถูกต้องครับเดี๋ยวผมมาโล่มามอบให้นะครับ
ครับ เรา panic กันเกินไปด้วยเราตื่นตระหนกกันเกินไปด้วยจนเกิดเป็นสถานการณ์เรื่องของขาดแคลนหน้ากากอนามัยเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใส่กันเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าผมทำงานหลายที่ทุกที่ก็ใส่กันหมดทุกคนในลิฟต์ใส่กันหมด
ครับ อืม
มันเป็นสถานการณ์ที่ตื่นตระหนกแล้วเราใส่หน้ากากอนามัยกันเกินกว่าความจำเป็นหรือเปล่า
อืมครับแปลว่าตอนนี้พี่ตากำลังพูดถึงว่าการตื่นตระหนกในมุมของการใช้หน้ากากอนามัยเกินความจำเป็นเนาะแล้วก็จากสิ่งที่พี่ตาสังเกตเห็นรวมถึงอาจจะเป็นสภาพสังคมที่เราเห็นว่าหน้ากากมันขาดแคลนเพราะทุกคนแย่งหน้ากากไป
อืม ครับครับ อืม ครับ
ครอบครองกันนะ
ครับ
ผมเป็นคนเดินทางด้วยรถสาธารณะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องใส่
เพราะฉะนั้นผมจะใส่เพราะว่ามันเป็นจุดที่
ครับ
critical มากจุดที่แออัดเนี่ยแออัดหมายความว่าระยะห่างกันประมาณ
ไม่เกิน1 เมตร
ไม่เกิน1ถึงจริงๆ4เมตรด้วยซ้ำนะ
ครับ
ถ้าเราอยู่ในจุดแบบนั้นอ่ะมันเสี่ยงมากเลยนะที่เราอาจจะสัมผัสหรือโดนไอจามแบบกระชั้นชิดหลบไม่ทันเรียกว่าแบบ1เมตรมันหลบไม่ทันแน่นอน
อืม ครับ ครับ
จุดอย่างเงี้ยผมใส่แต่ว่าถ้าในจุดที่ผมทำงานกับคนห่างๆกันหรืออยู่ที่ที่ไม่แออัดผมจะเน้นล้างมือมากกว่าแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปสัมผัสกับคนป่วยที่ผมมองเห็นว่าเขาดูมีอาการนะไอบ้างเช็ดน้ำมูกบ้างผมก็หลีกเลี่ยง
ครับ ครับ
หน้ากากตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าหน้ากากที่ดีที่สุดที่ประชาชนควรจะต้องใส่ก็คือหน้ากากอนามัยแหละตามมาตรฐานมันมีแล้วเราใส่โอเค
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ถ้ามันหาไม่ได้หรือหายากอย่างตัวผมเองผมก็หาได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
เพราะว่าผมก็รู้ว่าจริงๆผมไม่ใช่บุคลากรการแพทย์ที่ต้องไปรักษาคนไข้
ครับ
ผมก็โอเคงั้นเก็บไว้ให้คนที่เขาจำเป็นดีกว่าเมื่อกี้พี่ตาใช้ว่า
อืม ครับ
panic นะความ panic ของเราถ้าควบคุมให้มันอยู่ในระดับที่พอดีพอดีหน่อยนะคือ
ครับ ครับ
เราก็หมั่นล้างมือ
อืม
บ่อยๆแปลว่านอกจากมันจะช่วยเราป้องกันโควิดได้
ไข้หวัดใหญ่ไปด้วย
ช่วงกลางปีใช่เราก็จะเลี่ยงไข้หวัดใหญ่ได้ด้วย
อ๋อ ครับตอนนี้ถ้าในมุมของคุณหมอที่คุณหมอเจอมาคุณหมอคิดว่าตอนนี้คุณหมอเป็นห่วงอะไรมากที่สุด
คือผมเป็นห่วง บุคลากรทางสาธารณสุขและบุคลากรสายสุขภาพที่ตอนนี้ทำงานกันค่อนข้างหนักมากนะแล้วก็ overload กันไปเยอะอุปกรณ์ป้องกันช่วงนี้ก็พยายามจัดหากันอยู่พี่ตารู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยตอนที่ซาร์สระบาดอะแล้วคนตายเยอะๆกลุ่มที่เป็น
ครับ อืม ครับ
critical point คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการคือถ้าเขาติดเชื้อมันจะมีโอกาสสูงมากที่เขาจะไป
ครับ
แพร่เชื้อต่อให้คนไข้คนอื่นในโรงพยาบาลซึ่งไม่แข็งแรงอยู่แล้วจริงผมอยากลองให้ชวนคิดว่าให้ทรัพยากรเขาให้พอเพียงต่อการทำงานเถอะกลุ่มนี้นะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรืออุปกรณ์ป้องกันแล้วก็เคสไหนที่เราจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลคิดนิดนึงว่าเราดูแลตัวเองได้ไหมบางเคสนะเราอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงกับการต้องไปแชร์เชื้อที่โรงพยาบาลเลย
อืม อืม ครับ ทำไมเจ้าโควิด-19 หรือโควิด-19 เนี่ยมันเหมือนเป็นโรคที่ออกมารังแกคนชราจังเลย70-80 กว่าเนี่ยเสียชีวิตกันในขณะที่คนหนุ่มสาวไม่หรือมันก็เหมือนทุกโรคแหละเหมือนไข้หวัดใหญ่แหละถ้าเป็นคนผู้สูงอายุมันก็มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าเพราะร่างกายเขาอ่อนแอไม่ผลิตภูมิแล้วหรือยังไง
ครับ สองประเด็นแล้วกันเนาะอันที่หนึ่งความรู้เท่าที่เรามีตอนนี้โควิดยังไม่เยอะมากแต่สถิติทางระบาดวิทยาบอกว่ามันโจมตีคนที่อายุเยอะกว่ามากกว่าเด็ก
ครับ ครับ
ซึ่งกลับกันกับไข้หวัดใหญ่ทั่วๆไปไข้หวัดใหญ่เราเจอในเด็กเยอะกว่าพอย่อยมาพูดถึงตัวโควิดเคสคนแก่เนี่ยมีอัตราสัดส่วนของคนที่ป่วยแล้วตายสูงกว่าคนที่อายุกลางๆคนครับที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยอธิบายตามหลักทฤษฎีง่ายๆนะครับเวลาที่ไวรัสมันเข้าไปในตัวเราเนี่ยแล้วมันลงไปที่ปอดนะครับมันจะทำให้ปอดทำงานแย่ลงถ้าปอดทำงานแย่ลงเลือดที่ไปเลี้ยงร่างกายอ่ะมันก็แย่ลงไปด้วยคนแก่กับคนที่มีโรคประจำตัวพวกนี้อวัยวะภายในอ่ะเขาทำงานได้ไม่เต็มที่อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ อืม
ตามสภาพอายุแล้วก็ตามสภาพโรคประจำตัวเพราะฉะนั้น
ครับ คือพูดง่ายๆว่าอวัยวะเขาก็เริ่มเสื่อมสภาพตามกาลเวลา
ถูกต้องแล้วถ้าเลือดที่ปอดมันไปได้ไม่เต็ม 100% เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
อวัยวะพวกนี้มันก็เหมือนขาดเลือดไกลๆไปในตัวสุดท้ายมันก็แย่เร็ว
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นจริงๆจุดนี้เป็น turnover ที่สำคัญของชีวิตเราแต่ละคนเหมือนกันนะ
ครับต้องดูแลปอด
ต้องดูแลร่างกายโดยรวม
ครับ
เพราะว่าจริงๆถ้าดูจากสถิติของไข้หวัด 2009 เนี่ยมันระบาดตั้งแต่ปี 2009 ต่อไปถึงปี 2010 ถ้าปีนี้ใครยังไม่เป็นเบาหวานยังไม่เป็นโรคหัวใจยังไม่เป็นความดันนะปีหน้าก็อย่าเพิ่งเป็น
<chuckles> ครับมันก็เป็นคนเป็นเลยอยู่แล้วแหละ
ใช่
ครับ
ขอให้โควิดมันจบก่อนแล้วค่อยไปว่ากันพยายามรักษาตัวเอง
แสดงว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันโรคหลอดเลือดหัวใจเหล่านี้อันตรายถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมามีโอกาสตาย
เสี่ยงนะ ใช่ ใช่ตามสถิติของจีนนะที่เขาเพิ่งถอดบทเรียนมาอัตราส่วนป่วยและตายสูงกว่า
ครับ ครับ ซึ่งโรคพวกนี้พวก NCD ส่วนใหญ่มันก็มากับคนมีอายุใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้คนไม่มีอายุก็เดี๋ยวนี้เราเห็นคน35ปีเป็นความดันเยอะนะแล้วก็40ปีเริ่มเป็นเบาหวานกันเยอะอ่ะขออีกสัก2ปีแล้วกันใครยังไม่ดูแลตัวเองนะเริ่มเลยตอนนี้ปีนี้ปีหน้าอย่าเพิ่งเป็น
ก็เริ่มเป็น ครับ ครับ ฮะ คือตอนนี้มันลำบากนะออกมาวิ่งก็เจอฝุ่นควันอากาศก็ร้อนอีก จะดูแลตัวเองก็ต้องดูแลในยิมกันไป
งั้นเราคุยกันมาให้ไกลๆเลยการที่เราออกมาออกกำลังกายไม่ได้เพราะว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกมันไม่ดีนะเราอยากให้มันเป็นแบบนี้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราหรือเปล่าใช่ไหมมาช่วยกันทำตั้งแต่วันนี้เลยเอาวิกฤตโควิดเนี่ยมาเป็นจุดคริติคอลคุยกันเลยทำไมเราถึงออกกำลังกายไม่ได้แล้วทำไมเราถึงจะต้องไม่แข็งแรงถ้าเกิดเราอยากจะออกมาออกกำลังกายข้างนอกเป็นสิทธิ์ของเรานี่ที่ต้องออกมาเพราะฉะนั้นเรามาตั้งต้นคุยกันเลยว่าทำยังไงให้ฝุ่นมันดีขึ้น
ไม่ไม่ไม่ อืม ครับ อืม อืม
ทำยังไงให้เรามีที่ที่จะแบบเดิน ออกกำลังได้
คือพูดตรงๆคุณหมอก็ไม่ใช่คนทุกคนมีตังค์จะเข้ายิมแบบบางคนก็ต้องใช้สวนสาธารณะบางคนต้องใช้ที่ในหมู่บ้านหรือบางทีต้องใช้ที่ทั่วไปในการออกกำลังกายแต่พอมันออกมาไม่ได้ด้วยสาเหตุต่างๆนานาสุขภาพเขาก็แย่ลงแย่ลงอืม
ใช่ ใช่ ครับ อืม ใช่ ใช่คือสุดท้ายนะคนเราเดี๋ยวนี้อายุยืนขึ้นตอนแก่เราคงได้ใช้แหละถ้าเราทำตั้งแต่วันนี้ถูกไหมถึงตอนนั้นน่ะต่อให้มีโควิดถ้าเราไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันไม่เป็นโรคหัวใจอ่ะ
ครับ ครับ ต่อให้เราแก่ก็ไม่ต้องกลัว
ใช่
อืมถูกไหม
ใช้โอกาสนี้เลยฟลิป
ครับ
ปัญหา
มาฟลิปมาตอนนี้เนี่ยนะก็ยังดีกว่าไม่ทำ
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นถูกไหม
<laughs> ครับ เพราะฉะนั้นก็กลับมาให้คุณหมอสรุป
ถ้าร่างกายคุณแข็งแรงคุณ
อืม
หลีกเลี่ยงการไปที่มีคนแออัด
ครับ
คุณล้างมือทุกครั้งที่คุณคิดได้
อืม
ผมคิดว่า ถ้าฟ้า
เอาอีกแล้ว
ไม่เป็นใจ
<laughs> ครับผม ใช้คุณซวยมากๆแล้วเผื่อไปติดมาจากที่ไหนไม่รู้
ใช่ ใช่ถ้าเรายังแข็งแรงเบอร์นั้นอ่ะ 80%
คุณหาย
หายได้เอง
แต่ร่างกายคุณฟื้นฟูได้
ใช่แล้ว
มันจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาโควิดก็โควิดเอาคุณไม่อยู่แน่นอน
ครับ ใช่
ถ้าคุณแข็งแรง
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม